สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ
น้องลินลําเพลิน Official นะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลําเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้เราเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ หนาวมาก
เอาดักเกือบคอยแหม
มีอย่างเกือบเสียติ
เออ
โอ้ยไปถอดไปใส่
กดไม่หนาเต้น
โอ้ยผู้ใดไปใส่เอา โอ้โห หลังเวทีเราอบอุ่น เพราะว่าเราเราก่อไฟ
ครับผม
ออกจากไฟเราก็จะหนาว พี่ธิดาสวัสดีค่ะ
To you
แม่นี่ล่ะหนูไม่ว่านะปากกามา
เอ้ย
หนูว่าหนูสิไปบายเขามาให้ก่อนจะสองปั่น
โอ้ย
แล้วก็จุดเทียนเนาะแม่เนาะ
อุ้ย
เลยเป็น Happy Birthday to you ปีนี้หนูไม่มีอะไรให้
อ่า
โอ้
อย่าให้
ย มาหลอกกอดเพื่อนเนาะ
ไปหาผู้ชายมาให้แม่หน่อยลูก
มามาเด้อเกนั่น
ยายไก่
เกสาวหน่อยนะ
ไก่อันนี้
แม่กายมาเป็นของขวัญวันเกิดที่หลังสาวนะ
สุขสันต์วันเกิดพี่เปาค่ะ ย้อนหลังค่ะ มือที่สองแล้วค่ะ
โอ้โอ้โอ้
มื้อที่สองเพิ่นอั่นเพิ่นเพิ่นหัวก็เห็นเพิ่นก็เลย
ปั๊บ
จะท้องเด็กดิ้นเด็กดิ้น
เอ๊ะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บ
อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
โอ๊ย
ไงไอ้ดื้อไง ไอ้ดื้อเนี่ย มันดื้อมากเลย
มันชื่ออะไรนะคะ
มันซื้อแม่ไม่อย่างบุ
โอ๊ย
อีเกามัน อีเกาแต่มันอีสมศรี
มาซื้อหยัง
แต่มันไม่ได้ซื้อสมศรีแล้วมาเสื่อน
ป๊าดใส่ทองเส้นใหญ่แท้พี่
บักอีอย่างบุโอ๊ย น้องหนาวน้องหนาว
พี่บ่หนาวบ่พี่คือบ่ใส่เสื้อแขนยาว
โอ้ยน้องสันยกยกน้องหนาว
นั่นๆมันสั่น <laughs> เอา
โอ้
เอาตุ่มมามันแหน่
ขอโทษ ร่างหรือว่างสิวะสิได้เขามาง่ายบ่ล่ะรถอะ เขาว่าบ่ได้ดอกเฮาแนวเฮาบ่ได้ไปนอนเทิงรถคือเขาเนาะ
มาสิ
โอ้ย
นอนนำกันเทิงรถเทิงเขา
บอมันคือสันคักแท้
มันหนาวไง ไปตุ่มเอามัน เอามันสั่นอีหลีเลยนั่น ไปตุ่มเอาลูก ตุ่มเอาลูก
พอมันอยู่ใส่ละแม่มันอยู่ใส่ละโส
ไปก่อนไปตรวจหน้าเวทีก่อนมีป้าป๋าบ่มื้อนี้
ถ้าได้กวนทั้งหนาบ่นี่
ไปกวาดขยะมา
ฮะมีป้าป๋าบ่มื้อนี้
นี่
เดี๋ยวอีจับทางนี้ติล่ะ
ไปกวาดขยะ ไป
มามาสิกวาดซอย
ไปเอาไม้กวาดมาไปเก็บสาดไปเก็บสาดไปเปิดปูนางเลยลูก
นี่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 สาดเพิ่นนี่
บอมันตก
เอาสาดดีๆอยู่แหม
ตัวเมีย
เอาภาพเอาภาพเอา เพิ่นมาเอาดอกคันเพิ่นมาเก็บนั่น <laughs> เออบรรยากาศเตยลายยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง
พวกแม่แม่เขาเห็นเลยเขาเจ้าทายคิวซื้อว่าเอาไปดอก ถึงไปเห็นว่าผุนมันเสียวันผุนได้ไหม มันเอาไปให้ยังก็คือตาเขาก็มีอยู่เนาะพี่น้อง
บ่
เขาบอกไปดอก
บ่มายิงหมู่บ้านตัวนี้เลายากนำสาดหลายสร้างเลาเถาะ
ก็เป็นก็แม่นเขาเจ้าตีกันหมันนี่ก็ได้
อือเพิ่นตีแล้วตัว
แย่ง แย่งแย่งมองของผู้ศาสตร์
เพิ่น เออ ได้ยินว่าขึ้นฮอดโรงพัก
ว้าขออยากขออยากขึ้นหอรถไฟไปมาเอื้อยป้า
ป่ะๆกลับครับ
ป้ากลับ
โอ๊ยเนาะ บรรยากาศเต้ยลาค่ะ พี่ๆแดนเซอร์เราก็จะมากวาดขยะกองไว้จั่งซี้ซุมื้อนะคะ พี่น้องคะเพิ่นก็ อ้าวเพิ่นก็เก็บกะลังไปขายไปหยังเนาะ อันนั้นเพิ่นก็เก็บสาดเก็บหยังไว้ถ้าไปปูนั่ง มื้อนี้คือสิบ่มีอั่นอิหยังเหี่ยดอกมื้อนี้ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยจกถุงค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยจกถุงบ่ได้ทิปจักบาทฮะ
ย่างว่องหา
โอ๊ย มาหาเงินเหรียญแล้วเนาะอ้ายอย่าไปเพิ่นเฮ็ดเหี่ยแต่คือสิบ่อั่นเฮ็ดเหี่ยดอกมื้อนี้บ่เพิ่นบ่ค่อยจกถุงปานใด <laughs> หนาวหนาวค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ๆๆๆอยู่ข้างสระน้ำพร้อมค่ะ ลมแรงด้วย แม่เป็นอะไรอะ
ฮะ
แม่เป็นอะไร
มันบอกกวาดใหม่ยังไม่เงาก็เลยเอาไปกวาดให้มันกวาดเอง
กวาดเองเลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะอ่าอาจารย์สัญญา สายัณห์ <laughs> สายัณห์ซาวด์นะคะ มาได้เอาลำโพงมาช่วยเรานะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าเมื่อวานรถลำโพงเราได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ ก็คือมันพังมางานไม่ได้ มางานไม่ทันนะคะ ก็เลยได้เอาอาจารย์สายัณห์ซาวด์มาช่วยนะคะ พี่น้องสองข้างเลยนะคะ มื้อแลงก็น่าจะไปช่วยอีกค่ะ เพราะว่ารถลำโพงมันน่าจะซ่อมบ่เสร็จค่ะพี่น้องคะมื้อแลงพ้อกันนะคะ อยู่ที่อำเภอโคกโพธิ์ชัยจังหวัดขอนแก่นจ้า วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ของงานงิ้วบัวขาว กุชินารายณ์วันสุดท้าย มีหมอลำหลายคณะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพวกเราเป็นคณะปิดท้ายน่าหยังกินนะแม่มากินเนี่ย
มันก็ส้ม
ผสมเขียวหวาน
บักส้มจี๊ด
บ่หั้นมันถูกด้วยเนา
ว่าแม่นอั่น ขนม
แสดงว่าบักส้มตัวนี้
ขนมไข่นก
เออคือเย็นเย็นจ้าวจ้าว
อืม
เย็นจ้าวจ้าว
จะสิหัวในในเรื่องเวทีเรื่องหัวเย็บปอบหัวหลุดกระเทยกระเต้นเนาะ
อะไร
ผู้ใดเป็นหยัง?
เพลงอะไร
ป๊อปจะอันชนที่อันนี้ยังก่อป๊อปสุชาดา
ป๊อบสุชาดา
โกะหลุดบนเวที
โอ๊ย เพลงใด
ทำไมก่อน
เอาสุดท้ายไงแม่ไม่เห็นบ่
ขึ้นหลุด ฝากเนี่ย
นั่งเห็นใจบัว
พวก
เต้ยลาว่างหั้นนี่บ่
กระเทยกระเต้นมาดิแม่นกระเทยกระเต้นได้อยู่หัวไหนกองไม่เห็นแล้วใส่หัวเตะลากกับมวนอยู่เด้อ
ไงง่องว่างหั้นนี่บ่ โอ๊ย เราบ่ติดกิ๊บเนาะ เลยหลุด ไปเดินทางค่ะพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ พาพี่น้องชมบรรยากาศหนาวๆ อ้าวพ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วพ้อกันอีกแล้ว ฮะ
คนหลายหลาย
คนหลายหลาย
เพิ่นบ่เฮ็ดเงินเหียจักบาท
อืมบ่ เพิ่นบ่จกถุงไง มันก็เลยบ่เหี่ย
เพิ่นนั่งคักนั่งแน่นั่งแบบคักนั่งแบบบ่ลุกเลย
เนี่ย การันตีได้บ่นี่
การันตีได้เลยว่าเลาบ่ลุก
เพิ่นบ่จกถุงมันก็เลยบ่เหี่ยไง
แม่นบ่มีการเพราะอุ๊ยเพิ่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าของหมู่บ้านเนาะ
อืม
อั่น วงว่างหั้นบ่ทันได้เต้ยลาบอกแม่มาปูสาดไว้แล้วพะนะ
เออ
เอ้า
ปู่จองไว้ย้านบ่ได้เบิ่งสาวน้อย
คือมาเฮ็ดดีแท้ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ แม่เรา แต่ว่าซุมปูสาดอีแม่เลาเมียตั้งแต่สองสามทุ่มพู้นผู้ใดบุ
อืม เพิ่นหนาว
แนมหาก็บ่พ้อ
หนาว อดบ่ได้แล้ว ปูสาดกลับแล้ว
ป๊าดสาดมาเบิ่งหมอลำบ่เอาสาดเมียนำ
บ่ ย่างกลับแต่ตัว
เอื้อยเราเก็บสาดขายต่อปะ
บ่แม่เลาเก็บแล้วนั่นน่ะ อย่าไปยาดเลาเดะ
บ่ บ่ แม่นี่ผืนหนึ่งแม่
เออ
อุ้ยมาเบิ่งหมอลำจั่งใดบ่เอาสาดเมียนำ เอาของแม่เบิดบ่นี่
อืม
โอ้ย
โอ้ เพิ่นเซานั่ง
เราเช่าสาดเลา
อื้อ
บ่ได้แท้เลาเป็นผู้ให้หมู่เช่าสาด
เลามีสาดให้เช่านั่ง
อีหลีบ่แม่ อันเช่าจักบาท คุณละเศร้าบาทคุณละเศร้าแล้วคนกับหมอเป็นคุณคุณละหกสิบคุณละร้อยคุณละ
เสียใจหยัง เกือบเสีย
อีแม่สิมาป่วยเพิ่นบ่ป๊าดมีฮอดบริการเช่าสาดเพิ่งรู้อย่าไปเก็บเอานำเพิ่น ไปเรียก
ไปเก็บเอาของเพิ่นเดะ
บริการเช่าสาดพี่น้องคะ
ไปไปแล้ว เดินทางไกล อ้าว ผู้บ่าวคือบ่กลับบ้านนั่นนะ เฮ้ย หนาวหนาวหนาวเย็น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  เอาพี่น้องคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ฝากพี่น้องเข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official แหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันกับน้องจินคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ